บุกทลายแหล่งผลิตหน้ากากอนามัยรีไซเคิล ผวาหนักเห็นขั้นตอนการผลิต เมื่อวันที่ 2 มีนาคม นายสมศักดิ์ แก้วเสนา นายอำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี พันตำรวจเอกไพโรจน์ ตีรโสภณ ผู้กำกับสภ.วิหารแดง พันตำรวจโทชูเกียรติ สุขประเสริฐ สารวัตรสอบสวน นายประชา ธนบัตรวิโรจน์ นักวิชาการสาธารณสุขอำเภอวิหารแดง พันตำรวจโทสำราญ โสรีกุล สารวัตรสอบสวน พนักงานสอบสวนสภ.วิหารแดง พร้อมกับกำลังฝ่ายความมั่นคง และนายพรชัยแย้มพลอย กำนันตำบลหนองสวง เข้าตรวจสอบบ้านเลขที่ 5/2 หมู่ที่ 6 ตำบลหนองสวง อำเภอวิหารแดง ซึ่งเปิดเป็นสถานที่รับซื้อของเก่า พบกลุ่มผู้ชายวัยรุ่นจำนวน 6 คน กำลังแบ่งหน้าที่กันทำงาน ส่วนหนึ่งคัดแยกชิ้นส่วนหน้ากากอนามัย ซึ่งเป็นของที่ใช้แล้ว บางคนทำหน้าที่ใช้เตารีด รีดหน้ากากอนามัยที่เป็นของเก่า โดยใช้ไม้ไผ่ตั้งยึดกับแท่นไม้ทะแยงเป็น4มุม เพื่อดึงสายคาดหน้ากากอนามัยให้ตึง เพื่อใช้เตารีดรีดหน้ากากอนามัยให้เรียบก่อนพับให้เหมือนของใหม่ นำบรรจุใส่กล่อง เพื่อนำส่งออกจำหน่าย เมื่อกลุ่มชายวัยรุ่นพบเห็นรถของเจ้าหน้าที่ขับตามกันเข้ามาหลายคัน ต่างผละจากการทำงาน รอดูเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ ตรวจสอบในบริเวณเพิงพักติดกับตัวบ้าน พบเครื่องซักผ้าขนาดใหญ่1เครื่อง เตารีด2อัน ถุงบิ๊กแบ็กหลายใบ และกล่องกระดาษขนาดใหญ่อีกหลายใบ ภายในบรรจุชิ้นส่วนหน้ากากอนามัยที่ผ่านการคัดแยกแล้ว และยังไม่ได้คัดแยกอีกเป็นจำนวนมาก วางทับซ้อนกันอยู่ คาดว่าจะมีหลายหมื่นชิ้น ส่วนที่พงหญ้าห่างจากตัวบ้านเล็กน้อย ยังพบหน้ากากอนามัยที่ชำรุดที่ผ่านการคัดแยกและถูกนำมาใส่ถุงขนาดใหญ่ ถูกนำมากองไว้เป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน สอบสวนทราบว่าบ้านดังกล่าวเป็นของนางจินตนานามวิชัยอายุ 47 ปีขณะเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบไม่พบผู้อยู่ในบ้าน โดยมีนายกอายุ 17 ปี ลูกชายทำหน้าที่ดูแลคุมงานอยู่ ให้การว่าหน้ากากอนามัยที่พบนำมาจากโรงงานอุตสาหกรรม แต่ไม่ทราบว่าที่ใด ตนไม่ทราบรายละเอียดมากนัก เพราะส่วนใหญ่แม่คือนางจินตนาจะเป็นผู้ดูแล สำหรับหน้ากากอนามัยที่ผ่านการรีดและพับเรียบร้อย กำลังนำบรรจุกล่องเพื่อจะส่งไปจัดจำหน่าย โดยว่าจ้างกลุ่มวัยรุ่นมาทำงานคัดแยกรีไซเคิลหน้ากากอนามัยดังกล่าว และให้ค่าจ้างอันละ1 บาท แต่ละคนสามารถทำได้วันละ 300-400 อัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม พร้อมกับกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการดีๆอย่างคนอ่านข่าว ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ข่าวถัดไป ขอบคุณค่ะ